สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะครับ ก็ใช่แล้วนะในวันนี้แตงโมเผ็ดเกาหลีอยู่สองชนิดสี่กระปุกเลยนะครับ <laughs> ก็ใช่แล้วนะในวันนี้นะครับ ผมก็จะเอามาม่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 าเกาหลีทั้งสี่กระปุกนี่นะฮะไปกินบนหลังคากันนะครับ แต่เราไม่กินแค่มาม่าเผ็ดเกาหลีอย่างเดียวครับ แต่เราจะเอาไอติมผสมกินลงไปด้วยนะ ถามว่ามีไอติมอะไรบ้างเหรอครับ ก็มีไอแล้วก็ชีมกันไรลูกนิมงมามีมงนะฮะอืมถ้าผสมไอติมกับมาม่าเผ็ดเข้าด้วยกันมันจะเป็นยังไงกันนะ ไปดูกันเลย <laughs> โอเค อันดับแรกเลย first thing first สิ่งที่เราจะใช้ปีนขึ้นไปบนหลังคา มีอะไรกันบ้าง เราคงไม่ใช้ค้อนปีนขึ้นไปบนหลังคาหรอกใช่ไหมครับ <laughs> โอเคใช่แล้วมันต้องคืออันนี้นี่เองค้อน <laughs> โอ้โหยาวสุดไปเลย ไปเอาไปกางกัน โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็กาง
กระปุก
ออกรถ นี่เลย โอเค ผมคิดว่าเราพร้อมปีนแล้ว เฮลมาแล้วงานโมโล ไหนลองจับ
กระปุก
ดูหน่อยสิครับว่ามันจะร้อนไหม โอ้ยไม่เห็นจะร้อนเลยโอ้ยอุ้ยจับนานๆมันก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยไม่เห็นจะร้อนเลย ขึ้นได้เป็นอันที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมอยู่บนหลังคาเลยนะฮะทุกคนครับ เอาล่ะตอนนี้ผมก็อยู่บนหลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือมาม่าของเราโอ้เยี่ยมเลยอืมโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลวกเส้นรอกันเลยดีกว่านะฮะจังหวะนี้นี่เปิด
กระปุก
ออกมาเลย แล้วก็หยิบขึ้นมาอ๋อเขาไม่ให้ซ่อมอะไรมาด้วยเหรอเนี่ยให้ตายเถอะอ่ะโอเคแล้วก็เปิดออกมาครับ แล้วก็ทำการวางไว้เลยนะฮะอ่ะอันนี้ก็ดึงออกได้เลยคิดว่า โอเค <laughs> เวลานิ้วผมไปสะกิดกับ
หี
นะครับ มันเกิดเสียงนะแล้วแบบโอ้เสียงมันเสียวมากนะจริงๆ <laughs> เออโอเคจากมาก
ชอบหี
สวยพี่สวยจากนั้นครับก็เอานี่นะฮะเติมไปเลยนะครับสุดท้ายสุดท้าย แก้วครับพ่อแม่พี่น้อง
ใครเป็นน้องมึงไอ้สัส
จากนั้นนะครับผมหลังจากรอเส้นมันลวกนะผมก็ได้ลงไปเอาส้อมนะฮะแล้วก็เอาไอติมขึ้นมาครับ นี่โอเคป่ะผมว่าคิดว่าเส้นน่าจะพร้อมแล้วหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวไอติมกองไว้นี่ก่อนแล้วกันนะครับหวังว่าจะไม่ละลายนะ <laughs> นี่ยิ่งร้อนๆอยู่นะครับโอเคมาเส้นน่าจะได้ที่แล้วแหละนะฮะก็ทำการ เอ่อ รินน้ำออกเลยแล้วกันนะครับผมว่าอืมเส้นได้ที่แล้ว โอเคจากนั้นก็ทำการรินเลยนะฮะรินออกเลย นี่อย่างนี้เลยแล้วกัน <laughs> ไม่มีที่จะรินแล้วเว้ยรินบนหลังคานี่แบบว่าโอ้โห กูเล่นอะไรวะนี่จากนั้นก็ถึงเวลาใส่เครื่องปรุงกันอืม นี่ก็ใส่เลยนะฮะอันนี้เป็นเครื่องปรุงครับเป็นสารงสาหร่ายนะฮะกับเมล็ดงาดำนะครับเอ้ยไม่ใช่งาขาว <laughs> โอเค อ่าใส่ลงไปใส่ลงไปโรดครับพ่อแม่พี่น้อง
ใครเป็นน้องมึงไอ้สัส
ลงไปนะครับแล้วก็ไอติมแตงโมนะครับผมแตงโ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 มลูกโตหวานหวานไปรับประทานโอ้ใจ ใส่มา ดึงมาดึงมานี่โอ้รู้สึกว่าแตงโมจะไม่มีเม็ดแล้วนะครับรอบนี้ตัดกันไหมนะฮะไอติมเขาบอกว่ากินเข้าไปช่วยตัดความเผ็ดนะครับแต่มาม่าเผ็ดทุกคนก็รู้ว่ามันให้ความเผ็ดนะโอเคไปดูกันนะอ่ะ อืมหืม
แตก
ลำดับสุดท้ายถึงเวลาของไอติมอ่าแตงโมแล้วนะครับดูสิแตงโมมันละลายนะฮะโอ้โหทุกคนดูนี่ดูนี่ อือฟินฟิน
ชอบหี
ก็ไม่ได้แนะนำให้ทำตามนะฮะเพราะว่า <laughs> บางคนอาจจะท้องเสียได้นะครับจากการทำแบบนี้นะก็อย่าทำตามเลยนะจ๊ะเด็กๆจุ๊บๆโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปนี้สำหรับคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันบ๊ายบาย